ล่าเสื้อนักบอลใน อี พี นี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูฟุตบอลไทยลีกสองแมตช์สุดท้ายของฤดูกาลนะครับบอกเลยว่าเป็นสองทีมที่สู้กันได้ส่งท้ายมันมากๆครับทุกคนแฟนบอลอย่างแน่นทั้งสองทีมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเหย้าฝั่งเจ้าบ้านหรือฝั่งทีมเยือนนะครับก็มีแฟนบอลตามมาเชียร์ไม่แพ้กันเลยนะครับทุกคนและเหมือนเดิมนะครับเราก็จะมีภารกิจการตามล่าเสื้อนักเตะที่ใช้ลงแข่งกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับ อี พี นี้จะเป็นยังไงบรรยากาศจะสุดขนาดไหนเราไปรับชมกันเลยนะครับ โอเคทุกคนเราอยู่ที่สนามฟุตบอลกันอีกแล้วนะครับก็คือมาตามล่าเสื้อ match worn กันเหมือนเดิมนะครับอยู่กับผมมีน Return Studio นะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ที่โพลิสเทโรนะครับเป็น แมตช์ไทยลีกสองนะครับทุกคนเป็นโพลิสเทโรนะครับผมเปิดบ้านรับการมาเยือนของชัยนาทฮอร์นบิลนะครับทุกคนเป็นแมตช์สุดท้ายของไทยลีกสองแล้วนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับทุกคนแล้วก็ไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับทุกคนแล้วก่อนอื่นนะทุกคนก่อนทำการนะครับฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยกันนะครับทุกคนขออนุญาตไปซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ ทุกคนวันนี้มีมินิคอนเสิร์ตของ Police Tero ด้วยนะครับทุกคนนี่เวทีอย่างสวยเลยนะครับ คนก็ได้ตั๋วมาแล้วนะครับนั่งฝั่งเดิมก็ทุกคนฝั่งไม่มีหลังคานะครับเพราะว่าจะได้ยินเสียงเชียร์มันๆหน่อยนะครับทุกคนบัตรอยู่ที่ใบละหนึ่งร้อยบาทนะครับผมแล้วก็นี่ช็อปของสโมสรนะครับวันนี้ก็คือมีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งด้วยนะครับทุกคนนี่ มีทั้งเสื้อฤดูกาลนี้แล้วก็ฤดูกาลที่แล้วนะครับทุกคนมีโปรโมชั่นเยอะเลยนะครับก็ไปติดตามมาได้ที่ Police Tero นะครับ สองใบ ครับผม โอเคทุกคนตอนนี้ก็เราขึ้นมานั่งบนอัฒจันทร์แล้วนะครับคนนั่งอยู่ฝั่งเดิมนั้นเป็นฝั่งไม่มีหลังคานะครับก็อย่างที่บอกไปนะทุกคนค่าตั๋วอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะทุกคนเพิ่งขึ้นมาดูนะครับเกมเล่นไปแล้วครึ่งชั่วโมงนะทุกคนก็สกอร์อยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับว่าเกมนี้จะจบยังไงนะครับทุกคน ก็ ดูเรื่อยๆทุกคนไปไปดูกันครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็จบครึ่งแรกแล้วทุกคนสกอร์อยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าในครึ่งเวลาหลังเขาจะมีการแก้เกมยังไงกันบ้างนะครับว่าจะเป็นฝั่งของ โพลิสเทโรนะครับแล้วก็ฝั่งของชัยนาทฮอร์นบิลนะครับก็ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ศูนย์นะครับถ้าจบอันนี้ก็จะแบ่งกันไปคนละแต้มนะครับทุกคน ก็เดี๋ยวต้องรอรู้แล้วกันนะครับว่าจะมีผู้ชนะหรือเปล่านะครับทุกคนเราดูเกมครึ่งหลังกันนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เกมเริ่มครึ่งหลังแล้วนะครับทุกคนก็เรามาลุ้นกันต่อเลยกันนะครับว่าจะมีประตูเกิดขึ้นหรือเปล่านะครับทุกคนจะจบที่สกอร์เท่าไหร่นะทุกคนจะเป็นฝั่งไหนที่คว้าชัยชนะคว้าสามแต้มไปในแมตช์สุดท้ายนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับทุกคน
สองคนต้องยิงเองแล้วก็ประตูแรกในเกมนี้มาแล้วครับ
หนึ่งศูนย์ครับทุกคนโอ้โหเป็นเจ้าบ้านขึ้นนำทุกคนโปลิศเทโรขึ้นนำนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ทุกคนนาทีที่ สี่สิบเก้าทุกคนเพิ่ม เริ่มข้างหลังมาแค่ห้านาทีเท่านั้นนะครับทุกคนโอ้โหสกอร์แรกมาแล้วครับทุกคนก็สนุกแน่นอนทุกคนหลังจากนี้นะครับมาลุ้นแล้วกันนะครับว่าจะมีประตูเกิดขึ้นหรือเปล่าครับทุกคนตอนนี้นำหนึ่งศูนย์แล้วนะครับไปลุยกันต่อครับทุกคน
เอาจุดโทษ
จังหวะนี้
ไม่ให้ครับนั่นแหละครับ
โอเคทุกคนสรุปก็คือเมื่อกี้ไม่เป็นจุดโทษนะทุกคนก็กรรมการไปเช็ค วี เอ อาร์ ยืนยันแล้วนะครับทุกคนก็คือเมื่อกี้ไม่ฟาวล์ทุกคนก็คือไม่เป็นจุดโทษนะครับตอนนี้ก็กลับมาเล่นต่อกันแล้วนะครับทุกคนสกอร์ก็อยู่ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์กันเหมือนเดิมนะครับก็ไปลุ้นเกมกันต่อครับทุกคน
เท่าไหร่ครับ เข้าสายยิงเฮ้ยเข้าด้วยครับโอ้โห โอ้ย
สองศูนย์นะทุกคนแต่เสริงอย่างมันเลยครับ โอ้โหนาทีที่หกสิบเอ็ดนะครับทุกคนโปลิศเทโรขึ้นนำเป็นสองประตูต่อศูนย์นะครับจากหมายเลขสิบเอ็ดนะครับทุกคนเอสซาดี้นะครับ โอ้โหสุดยอดมากครับทุกคน บรรยากาศโคตรมันเลยครับทุกคนตอนนี้นะครับก็เป็นสองศูนย์แล้วนะครับ อยู่นาทีที่แปดสิบแล้วนะคุณเหลือเวลาแค่สิบนาทีสุดท้ายนะครับไม่รวมทดเวลาบาดเจ็บนะครับทุกคน สกอร์ก็อยู่ที่สองประตูต่อศูนย์อยู่เหมือนเดิมนะคนแล้วก็เป็นเกมที่มันมากๆทุกคนกองเชียร์แบบสุดยอดครับทุกคน แล้วลูกนี้หลุดมาอีกแล้วครับ โอ้ไม่ทันครับทุกคน ก็มาดูแล้วกันนะครับว่านาทีที่เหลือนะคนหรือว่าเวลาที่เหลือนะครับไม่รวมทดเวลานะครับ ทางฝั่งของผู้มาเยือนจะตีไข่แตกได้หรือเปล่านะครับทุกคนหรือว่าจะเป็นเจ้าบ้านนะครับที่อาจจะมีสกอร์ทิ้งห่างนะครับผมก็เรามาลุ้นไปพร้อมกันนะทุกคนสำหรับเวลาที่เหลือนะครับ ไปครับทุกคน
ยิงกลับไปเน่งๆพักอกพุ่งมาแล้วเรียบร้อยเอาละครับไล่มาแล้วครับเป็นหนึ่งประตูต่อสองครับ
โอเคทุกคนตอนนี้ผู้มาเยือนตีไข่แตกเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะครับอ่าเรียบร้อยยืนยันประตูครับทุกคนเป็นสองประตูต่อหนึ่งนะทุกคนนาทีที่เก้าสิบนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันนะครับว่าผู้ตัดสินที่สี่นะคนจะทดเวลากี่นาทีสำหรับเกมนี้นะครับ ยินดีด้วยครับ ขอบคุณครับ โอเค จัดไปพี่ชาย โอเคครับทุกคนถึงแม้ว่าวันนี้จะแพ้นะครับผมแต่ทุกคนเห็นว่ากองเชียร์ชัยนาทดีใจเพราะว่าอีกคู่มีผลกับคู่นี้ครับทุกคนก็คือทำให้เขาอยู่ไทยลีกสองต่อก็คือรอดตกชั้นนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าวันนี้แพ้เขาก็ไม่ตกชั้นนะครับทุกคนเพราะว่าอีกคู่เป็นใจให้นะครับและตอนนี้ก็คือนักเตะกำลังมาขอบคุณแฟนบอลนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เกมจบแล้วนะครับทุกคนได้เวลาของเราแล้วนะครับก็คือไปตามล่าเสื้อของนักเตะกันนะครับทุกคนหรือว่าตามล่าเสื้อ match worn นั่นเองนะครับทุกคนและวันนี้เป็นแมตช์สุดท้ายนะครับทุกคนของซีซั่นนี้ด้วยนะครับก็มาดูแล้วกันนะครับว่าจะได้สักกี่ตัวครับทุกคนไปดูกันนะครับ
และตอนนี้นะครับเราเจอกับนักเตะคนแรกแล้วนะครับทุกคนเป็นนักเตะ ฝั่งของชัยนาทฮอร์นบิล
For you bro.
Oh,
นะครับ
<laughs>
that's good. Nice.
Okay, it's okay.
Yeah, it's okay. Good.
You like it?
I like. I like. I look so
<laughs>
เป็นเอ็มมานูเอล
up.
เอ็มบาก้านะครับเป็นนักเตะต่างชาติของชัยนาทฮอร์นบิลนะครับและเมื่อเขาเจอผมนะครับเขาก็จำผมได้นะครับและเขาก็ถอดเสื้อให้ทันทีตรงนั้นเลยครับทุกคนและผมเองก็ไม่รอช้านะครับให้เขาเซ็นลายเซ็นให้ทันทีเลยนะครับนี่ครับทุกคนเอ็มมานูเอล
Yeah. Yeah.
เอ็มบาก้านะครับนักเตะหมายเลข สิบของชัยนาทฮอร์นบิลนะครับ
Big thank bro. Take photo. Okay. Thank you bro.
You understand, bro?
See you next time. See.
ผมกำลังตื่นเต้นกับเสื้อตัวแรกอยู่เลยนะครับทุกคนและทันใดนั้นนะครับเราเจอกับอีกหนึ่งนักเตะของชัยนาทฮอร์นบิลนะครับนั่นก็คือพี่บอสณัฐภพนั่นเองนะครับเป็นหมายเลข
สวัสดีครับ พี่ฝากเซ็นให้ด้วย
ยี่สิบสอง ของชัยนาทฮอร์นบิลนะครับวันนี้ก็ถือเสื้อออกมาให้จากห้องแต่งตัวเลยนะครับทุกคนสำหรับพี่บอสณัฐภพนะครับทุกคนผมเองก็ให้เขาเซ็นให้ทันทีเหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน
ขอบคุณครับ พี่เดียก่อนขอบคุณครับนี่ครับพี่ โอ้ขอบคุณมากครับผมได้มาแล้วทุกคน เสื้อของชัยนาทฮอร์นบิลนะเป็นของพี่บอสนะครับ นี่ โคตรดีครับทุกคน ณัฐภพครับหมายเลขยี่สิบสองครับทุกคนเป็นของนักเตะชัยนาทนะครับทุกคนนี่ โอเคทุกคนเมื่อกี้เราได้เสื้อของฝั่งผู้มาเยือนมาแล้วคนหรือว่าของชัยนาทนั่นเองนะครับก็ได้มาถึงสองตัวเลยด้วยกันนะครับทุกคนเป้าหมายต่อไปนะครับเรามาดูที่ฝั่งเจ้าบ้านกันบ้างเลยกันนะครับว่าเราจะได้เสื้อของเจ้าบ้านหรือเปล่าครับทุกคนมาตอนนี้ก็รอนักเตะนิดนึงนะครับนักเตะก็น่าจะกำลังอาบน้ำนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามารอตรงที่เดิมนะครับทุกคนเพราะว่าสนามนี้เราก็มาอันนี้น่าจะรอบที่สามแล้วใช่ไหมใช่ปะอ่าสามรอบเลยนะครับทุกคนก็บรรยากาศเดิมๆทุกคนแต่ว่าเสื้อไม่เหมือนเดิมครับทุกคนก็เดี๋ยวเราต้องรอแล้วกันนะครับว่าจะได้เสื้อของใครกันบ้างนะทุกคนมารอลุ้นกันต่อทุกคนเป็นช่วงที่แบบว่าคลายแม็กซ์นะครับทุกคนของทุกคลิปนะครับก็คือเป็นการรอนักเตะนะทุกคนก็คือรอแบบว่าไม่รู้จะได้ชัวร์หรือเปล่าทุกคน <laughs> ก็คือต้องรอลุ้นไปแบบว่าแมตช์ต่อแมตช์เลยครับทุกคนคลิปต่อคลิปเลยนะครับก็มาลุ้นไปพร้อมกันครับทุกคนมารอไปด้วยกันนะครับ
อ่าที่ทุกคนได้รับชมนะครับผมอาจจะเห็นจากหน้าปกนะครับ อาจจะดูว่าอาจจะรู้ล่วงหน้านะครับ ว่าผมได้หรือไม่ได้นะครับ แต่ตอนนี้ที่ผมถ่ายคลิปอยู่ก็คือ ผมยังไม่รู้เลยทุกคนว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมกันครับทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ก็เราเจอนักเตะโพลิสเทโรแล้วนะครับทุกคน นี่วันนี้ก็ลงเล่นแบบว่าโชว์ผลงานได้ดีด้วยนะครับทุกคน นี่ไงฝากฝากเซ็นให้ด้วย ครับ โอเค ขอบคุณครับ เดี๋ยวรอเชียร์ต่อเซียนนะ ขอบคุณมากครับผม นี่ทุกคน ได้มาอีกแล้วนะครับทุกคน เป็นของ Police Tero นะครับ หมายเลข ห้าสิบแปดทุกคนเลขสวยด้วยนะครับครบสุดครับทุกคน โอเคทุกคนสำหรับ อี พี นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนได้มาทั้งหมดถึง สาม ตัวเลยด้วยกันนะครับทุกคน เป็นทางฝั่งของชัยนาทสองตัวนะครับผมแล้วก็ของ Police Tero หนึ่งตัวนะครับ ก็คือเนี่ยทุกคนผลงาน นี่ครับทุกคน complete ครับผมสำหรับ อี พี นี้นะครับก็คือตัวแรกนะครับ เป็นของเอ็มมานูเอลนะครับทุกคนนี่หมายเลขสิบของชัยนาทฮอร์นบิลนะครับทุกคน แล้วเสื้อสีเขียวสวยมากนะครับทุกคน ตัวที่สองของชัยนาทนะครับเป็นของพี่บอสนะครับหมายเลขยี่สิบสองครับทุกคนพี่บอสณัฐภพนะครับนี่โคตรสวยเลยเหมือนกันนะครับแล้วก็อีกตัวก็คือเป็นของ Police Tero นะครับเป็นของน้องเกตครับทุกคนเกตสพลนะครับแล้วหมายเลขห้าสิบแปดทุกคนเลขเยอะเลขสวยมากๆนะครับก็ได้มาสามตัวประมาณนี้ทุกคนก็ถือว่าเสร็จสิ้นทุกคนสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ได้มาสามตัวเลยด้วยกันนะครับสำหรับแมตช์สุดท้ายของไทยลีกสองนะครับทุกคนก็ผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับอยากให้ไปที่ไหนนะครับทุกคนหรือว่าอาจจะซีซั่นหน้านะครับ <laughs> อาจจะไปทีมไหนก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh.